สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เอ๊ะ วัดดังของจังหวัดนครปฐมมีวัดอะไรบ้างนะ ถ้าจะเน้นไปทางสายมูของขลังเครื่องราง ต้องวัดนี้เลย เรียกว่าวัดสามง่ามค่ะ กล่าวถึงวัดสามง่ามทุกคนก็จะรู้จักกันในนามหลวงพ่อเต๋คงทองนะคะ ซึ่งท่านได้มรณภาพรวมอายุได้ 90 ปีค่ะ ต่อมาก็จะมีหลวงปู่แย้มนะคะ ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสในรูปต่อมาค่ะ นี่ก็คือประวัติโดยย่อนะคะ แล้วองค์นี้เลย จุดไคลแม็กซ์จุดพีค รูปปั้นเจ้าสัวค่ะ ที่ใครมาขอโชคขอลาภส่วนใหญ่ก็จะได้สมปรารถนา แล้วเอามาแก้บน เช่นรถชุดทหาร น้ำแดงและของเล่นเด็กค่ะ เรียกว่าเป็นกุมารเจ้าสัวนะคะ นี่เลยของเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ส่วนใหญ่พอขอแล้วสำลิดผลก็จะนำมาแก้บนตามสัญญากันนะคะ ก็จะขึ้นชื่อมากค่ะ ในเรื่องโชคลาภ ในเรื่องขอหวย ในเรื่องเลขเด็ดนะคะ วัดนี้ที่ขึ้นชื่อเลยก็เป็นด้านกุมารค่ะ ก็จะมีการปลุกเสกกุมารทองนะคะ เมื่อประมาณ2 ปี 3 ปีที่แล้วเนาะปูก็ได้มาเช่ากุมารทองกับหลวงปู่แย้มด้วยค่ะ ก็จะเป็นกุมารทองจากดินเจ็ดป่าช้าค่ะ ขลังมากบอกเลย นำเข้าบ้านวันแรก ทีวีเปิดปิดเองซะงั้น อันนี้เรื่องจริงที่สัมผัสได้กับตัวเองเลยนะคะ ซึ่งก็มีการออกรายการทีวีด้วยนะที่ว่าแจ็คจิว เลี้ยงกุมารจากวัดสามง่าม 1,200 กว่าองค์ แล้วที่ของเล่นมันกิ้งเองได้อะค่ะ วัดนี้ก็เคยออกรายการทีวีด้วยค่ะ และวัดที่อยู่ไม่ไกลกันเลยค่ะ ขับรถมาอีกนิดเดียวก็ถึงวัดหลวงพ่อเปิ่นค่ะ ซึ่งดังมากเรื่องเสือนะคะ วัดหลวงพ่อเปิ่นชื่อว่าวัดบางพระค่ะ ใครสายมู ใครชอบเล่นของพลาดไม่ได้กับวัดนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเปิ่นถือว่า เป็นเกจิอาจารย์แห่งเมืองนครชัยศรีเลยค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเลยวัดสามง่ามมานิดเดียวเองค่ะ อ่ะมาถึงแล้วนะคะ เสือสง่าอยู่ข้างหน้าเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นกุฏินะคะ หลวงพ่อเปิ่นเนาะ อ่ะเข้าไปรับชมภายในความขลังความศักดิ์สิทธิ์กันได้เลยค่ะ หลวงพ่อเปิ่นจะเด่นเรื่องการสักเสือนะคะ มาภายหลังหลวงพ่อก็ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการสักให้แก่ลูกศิษย์แทนนะคะ หลวงพ่อเปิ่นจะเด่นเรื่องการสักเสือเพราะว่าเสือเป็นสัตว์ที่มีอำนาจค่ะ สายมูสายเล่นของก็อย่าพลาดวัดสองวัดนี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะคะ